ลูกวายมาเร็ววิ่งฝุ่นตลบเลยลูกโอ้ย ร่าเริงสดใส เอ้ยถูกหลามอยู่สองวันนะเอ็นดูลูกแม่โอ้โอ้น้องแก้วน้องแก้วใจเย็นๆใจเย็นลูก น้องแก้วใจเย็นๆอย่าทำพี่ไว้ขนาดนั้นลูกชนแม่ชนแม่ลูกโอ้ โอ้ย สองวันไม่ได้วิ่งเล่นกันโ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 นเลยเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกแบบสักกระลูกแม่ก็พอมาแล้ว ลูกใหญ่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย แม่ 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 โอ้น้องแก้วบ้าพลังมากลูก บางแก้วกับร็อตไวเลอร์เนี่ยโอ้ เฮ้เฮ้ ไปลูกไปมามาเร็วไปไปเลยไป อุ้ยลูกใหญ่ ลูกสาวแก้ว แก้วมา มาแล้วลูกสาวแม่ไอ้ ร่าเริงสดใส ร่าเริงสดใสฝุ่นตลบอบอวนถูกใจยายโอ้โห โอ้ลูกโอ้ลูกโอ้ลูกโอ้ย พี่วาย ชอบชอบใช่ไหม พี่วายชอบใช่ไหมลูก เหนื่อยไหมลูก โอเคเราไปดูไข่กัน ไข่ของเราเป็นยังไงแล้วนะ พี่วาย มาเร็วไปแล้วที่ไข่ไข่ออกยัง เดินมาดู เหลือไม่เหลือโอ้ ว้าวเฮ้ยจิ้งเหลน สี่ใบ อีลูกมาแล้วเอ้ย มาจ้า มาจ้าเด็กมาจ้า แม่แม่เด็กเห็น เด็กเห็นเด็กขโมยกินแหละอะไรลูก อะไรลูกงูเปล่า ไม่ได้กลับบ้าน งูไหมลูกไม่ได้ลูก มาลูกชายลูกบ่าวมาเร็วกลับบ้านแล้วลูก ได้แล้วไข่สี่ลูก เครเครเคร